แผนที่ PiriReis ปี หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม เป็นเอกสารเก่าแก่ที่เอ่อทั้งน่าทึ่ง แล้วก็เต็มไปด้วยปริศนาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เป็นแผนที่ที่ถูกพูดถึงเยอะมากจริง
ครับ เรามีข้อมูลหลายด้านเลย ทั้งเรื่องตัวคนสร้างเองเอ่อคำอธิบายของเขาว่าสร้างแผนที่นี้ยังไง การวิเคราะห์เชิงภูมิศาสตร์ แล้วก็แน่นอนประเด็นฮิตเลยคือ ส่วนล่างสุดของแผนที่ นั่นมันคืออะไรกันแน่
ๆ อืม ประเด็นแอนตาร์กติกาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป้าหมายเราวันนี้คือจะมาแกะรอยกันว่า เอ๊ะ ใครสร้าง สร้างได้ยังไง แล้วก็คำถามสำคัญ แผนที่นี้มันแสดงทวีปแอนตาร์กติกาแบบไม่มีน้ำแข็งจริงหรือเปล่า มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่คนสร้างก่อนเลย PiriReis นี่เอ่อจริงๆ แล้วไม่ใช่แค่นักทำแผนที่ธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่เลยค่ะ เขาเป็นถึงพลเรือเอกหรือที่เรียกว่ารอยส์ของจักรวรรดิออตโตมันเลยนะคะ ชื่อเดิมจริงๆ คือมุฮิดดินพีริ เกิดช่วงเอ่อประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ